หายใจไม่ออกหอบเหนื่อย รู้สึกจุกมากๆเลยอะแล้วก็ตรงเนี้ยแข็งมากๆเลย หายใจไม่อิ่มด้วย ยิ่งใส่แมสนะโอ้โหรู้สึกหายใจไม่อิ่มหอบเหนื่อย แล้วตอนนี้ก็เมื่อยแผ่นหลังด้วย เพื่อนๆคนไหนที่มีอาการอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับก็ให้สงสัยได้เลยนะครับว่าเราอาจจะมีภาวะกรดเกินนะครับอาจจะเป็นโรคกระเพาะหรือว่าเป็นกรดไหลย้อนร่วมด้วยกันก็ได้นะครับซึ่ง2โรคนี้มักจะมาคู่กันได้นะครับในยุคปัจจุบัน แล้วทีนี้โรคกรดไหลย้อนมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับมันสัมพันธ์ยังไงกับโรคกระเพาะเนาะนี่อันนี้ดูรูปนี้นะครับรูปกระเพาะเนาะปกติกระเพาะอาหารเราเนี่ยก็จะมีเยื่อเมือกในการที่จะคอยปกคลุมเนาะกรดที่จะมาย่อยอาหารทำการย่อยเพื่อให้อาหารเนี่ยเป็นโมเลกุลเล็กๆร่างกายเราได้ดูดซึมที่ลำไส้ได้นะครับแล้วเราจะสังเกตว่ามันมีตัวหูรูดอยู่เนาะระหว่างตัวไอตัวกระเปาะของ กระเพาะอาหารเนี่ยกับตัวหลอดอาหารข้างบนนะครับถ้าสมมติว่าไอตัวกล้ามเนื้อหูรูดตรงนี้มันทำงานไม่ดีนะครับมันก็จะทำให้กรดที่อยู่ในกระเพาะอาหารเนี่ยไหลขึ้นไปที่หลอดอาหารได้นี้แล้วเราจะแก้ไขยังไงนะครับหลักๆเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการย่อยเนี่ยครับสำคัญมากๆนะครับคือการเคี้ยวอาหารนั่นเองครับใครหลายๆคนที่มีภาวะกรดเกินนะครับเป็นโรคกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ยครับเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดก็ได้นะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยครับต้องมีการหลั่งกรดเยอะมากเนาะเพื่อย่อยอาหารชิ้นใหญ่ๆนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับที่มีภาวะแบบที่ผมได้กล่าวไปเนาะก็พยายามเคี้ยวอาหารให้ละเอียดแล้วกันเนาะแล้ววันนี้ผมมีเทคนิคในการนอนมาด้วยนะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใครนะครับที่เป็นกรดไหลย้อนนะการนอนแบบธรรมดาเนี่ยโอ้โหจะนอนไม่ได้เลยนะรู้สึกอึดอัดรู้สึกแน่นนะครับหอบเหนื่อยนะครับเทคนิคการนอนเนี่ยมันก็มีนะว่าจะตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวานะครับเดี๋ยวดูรูปนี้นะตะแคงข้างขวาเนี่ยครับเห็นไหมว่ากรดเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่ย้อนมาได้เพราะกระเพาะเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นทรงกลมนะมันเป็นเหมือนเมล็ดถั่วที่แบบเอียงๆนิดนึงอะเนาะนะครับถ้านอนตะแคงขวาเนี่ยครับกรดมันจะย้อนขึ้นมาได้นะครับแล้วดูอีกรูปหนึ่งนะครับรูปนี้เป็นรูปนอนตะแคงซ้ายนะเห็นไหมว่ากรดเนี่ยมันจะไม่มาโดนหลอดอาหารนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่มีภาวะกรดไหลย้อนอยู่นะครับเป็นโรคกรดไหลย้อนหรือเป็นโรคกระเพาะนะครับแนะนำว่าถ้านอนตะแคงนะครับนอนตะแคงซ้ายจะมีประโยชน์มากกว่าครับ